ไปดูเหตุการณ์นะคะการพบศพหนุ่มกรีดยางถูกยิงเสียชีวิตบริเวณริมถนนพร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์ขณะเดินทางกลับจากกรีดยางพาราตำรวจพบว่าเคยมีปมนะคะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด โดยเมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตำรวจโรงพักรัตภูมิจังหวัดสงขลาค่ะรับแจ้งมีคนถูกยิงเสียชีวิตบริเวณริมถนนสายวัดใหม่ทุ่งคาในหมู่ ห้า ตำบลกำแพงเพชรอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาค่ะหลังจากลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะพบร่างนายประเสริฐบุญชื่นอายุ สามสิบสอง ปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่ค่ะนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ริมถนนค่ะ นอกจากนี้นะคะพบว่ามีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืน เก้า มอมอ เข้าที่บริเวณใต้แขนขวาหนึ่งนัดและมีรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายนะคะจอดล้มคว่ำอยู่ห่างจากศพไปประมาณ สอง เมตรและก็ยังพบปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มอมอ ตกอยู่บนถนนก่อนถึงจุดที่นอนเสียชีวิตอยู่ประมาณ สอง เมตรค่ะ ซึ่งจากการสอบสวนญาตินะคะทราบว่าผู้ตายเนี่ย ขับขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปกรีดยางตั้งแต่เวลาประมาณ สองทุ่มของคืนที่เกิดเหตุหลังกรีดยางเสร็จในตอนเช้าค่ะก็ขับรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านแต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุได้ถูกคนร้ายไม่ทราบจำนวนและก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าขับรถตามประกบหรือซุ่มอยู่ระหว่างทางใช้อาวุธปืนจ่อยิงจนล้มลงเสียชีวิตข้างทางส่วนสาเหตุเจ้าที่ยังไม่ชี้ชัดแต่ทราบว่าเคยเข้าไปพัวพันกับเรื่องยาเสพติดซึ่งชุดสืบสวนบอกว่าจะมีการสอบสวนผู้เกี่ยวข้องอีกครั้งเพื่อหาสาเหตุปมความขัดแย้งและก็เชื่อมไปสู่คนร้ายที่ลงมือและจะพยายามสอบสวนพยานแวดล้อมค่ะเพื่อหารถต้องสงสัยที่ขับไปเส้นทางนี้ในช่วงเวลาเกิดเหตุ สำหรับผู้ตายนะคะเพราะว่าปกติก็มีอาชีพทำสวนกรีดยางมีลูกสามคนและมีภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์อายุเจ็ดเดือนซึ่งเป็นลูกคนที่สี่อยู่ด้วยค่ะ